เจริญพรตอนนี้เราก็โกนมาได้เกือบครึ่งหัวแล้วนะนี่ เดี๋ยวหลวงพี่ต้องรีบไปสวดงานขโมยด้วยนะนี่โยมบางคนชอบถามว่าพระทำไมไม่ยอมโกนหัวปล่อยให้ผมยาวเนาะก็ให้พระโกนยังไงยังไม่ถึงวันโกนเนาะอู้โยมกันเนาะนะพระเขาก็รู้วันโกนวันอะไรของเขาเลยนะนะนี่เฮ้ยอืมนี่อู้ อู้ อู้ ใส่เลือดหรือวะอู้หรือปัดกรึดเลยโยมเอ้ยนะน่ากลัวมากเลยนะ แบบใบมีดโกนนี่คมกริบนะ คมยิ่งกว่าสิ่งใดอีกเลยนะ นี่อาตมาได้ทรงไม้แล้วโยมเอ้ยนาระคิมิโนโตะเลยอู้ ถ้าเราวางวางใบใบมีดโกนนี่ผิดพลาดเทคนิคปุ๊บเรารับรองได้ไอ้ชั้นนะซุปเลือดแน่นอนเลยโยมเอ้ยซกเหล็กเลยทีนี้นะ นี่นี่เราก็จะเก็บรายละเอียดให้มันนะดูแล้วมันก็จะสะอาดสะอ้านนะ ไหน อืมนี่ อันนี้หลวงพี่ก็โกนไปเรื่อยเออเฮ้ยมันไส้ อืม นี่ นี่โกนมาถึงนี่แล้วนี่นี่ ไหน ทำไมพระต้องโกนผมนะมีบางคนชอบถามมานะบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าผมนี่มันเป็นอะไรที่สกปรกอยู่ไหมนะพระพุทธเจ้าท่านเลยให้โกนผมออกเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมัวมานั่งหวีผม ไม่ต้องมานั่งสระผมไม่ต้องจะกลัวรังแคขึ้นไม่ต้องอะไรอันนี้ก็เป็นเหตุส่วนหนึ่งที่พระองค์ได้อันนี้ เอาไว้นะอาตมาก็อาตมาก็จินตนาการเอานะน่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะ หน่อยหน่อยนี่ นี่อุ้ยจักนุ่ยมีอุกใบนูอู้โอ้โยมเอ้ยบดกรึดเลยอ่ะ ได้กี่เพลแล้วล็อกวันนี้น่ะโอ้เลือดแดงๆแป๊ดเลยอ่ะ นี่ ใบมีดโกนนี่ก็กลับหลังหันไปมาไปมา โอ้กว่าจะเสร็จนี่ก็ โอ้ย เลือดแดงๆเลยอ่ะ ข้างหลังนี้น่าจะเริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวหลวงพี่เอานี่ออกก่อนนะ มันโกนยากนะ ไม่งั้นมันจะบาดหมดหัวแน่ นี่ตรงนี้ยังมีอยู่นะเราก็จะจินตนาการเอาว่าตรงไหนเราเราใช้จิตสัมผัสเอาอยู่ไหมนะว่าตรงไหนยังมีอยู่ ใช้จิตสัมผัสนี่หลวงพี่ก็ใช้จิตสัมผัสเอา ว่าตรงนี้ยังมีเหลืออยู่นี่ อันนี้อยู่ข้างหลังอีกนี่ นี่ก็อยู่แถวนี้ นี่ตรงนี้นี่เจโกนเลยโยมไม่ต้องกลัวเนอะนะถ้าเราไม่กล้าเราก็ไม่กล้าไปงั้นเลยแต่ถ้าเรากล้าแล้วเราไม่ต้องกลัว นี่ นี่เนอะนี่อันนี้เราก็ น่าจะโกนท่านี้เกือบเรียบร้อยแล้วนะ น่ายืด ฮะ ไม่มีเลย มีอะไรนะ อ๋อใบมีดนะเกลี้ยง เออหมด นี่เนอะนี่เราก็โกนมาถึงครึ่งทางแล้วนะอีนาราน่ะยี ยีดีจีได้โยมนี่เคยแต่นี่ นี่เราก็โกนตัวนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวเราก็จะโกนคิ้วก่อนนะ อืม นี่ อืม ยืดสวดกี่ทุ่มยืด สวดกี่ทุ่ม สวดกี่ทุ่ม ไปสวดกี่ทุ่ม เออนี่เนอะนี่โยมนี่ นี่นี่อันนี้เราก็โกนคิ้วออกนะเราไม่ต้องกลัวไม่หล่อหรอกเพราะว่าต่อให้เราไม่มีคิ้วเราก็หล่อเหมือนเดิมเพราะว่าเราน่ะเป็นแบบเป็นไหนแบบหล่อโดยกำเนิดเลยนะแบบเราเป็นคนที่หล่อที่สุดในโลกในปัตตภีใบนี้นะจะมีใครมาเทียบเท่าความหล่อของเราได้นี่ นี่เราก็โกนตรงนี้เสร็จแล้วยี่น่ารัก <laughs> ยี่ อืมโกนมอยปากด้วยเนาะตรงนี้ อืม นี่ โอ้ ไม่รู้ได้กี่แผลแล้ววันนี้นะได้เยอะจนโยมเอ้ย นะอืม โกนข้างล่างด้วย อืมกดได้เหรอนี่กดตรงนี้เลย เอาให้หมดอย่าให้มันเหลือสักเส้นหนึ่ง เพื่อความสะอาดและเรียบร้อย อืม อืม เจ๊โยมนี่อย่างนี้เลยนี่ อืม โอ้ โอ้คอขาด คอขาดสมองเตะคอระแหงสมองละเลือด นี่อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว คิ้วของเราอืม นะ ถ้าหัวก็โกนอโลนได้ยังไงอ่ะกี่ดานเจ๊นะโยมนี่นี่เราก็โกนตัวนี้ออกนะเพราะว่าเราเสร็จแล้วนี่ นี่สะอาดแล้วมั้งนะ อืม น่าจะเลือดหลายที่เลยนะ ดูเด้อนี่ดูเอาเด้อ ไม่รู้สะอาดไหมนะอืม ยี่เสียดายเสียดายจังเอ้ยคนกระต่ายของเฮา นี่เงยโยมเอ้ย ความน่ารักเงยของฉันเอ้ยทำให้เธอ ตกหลุมรักเอ้ย กีตาปลงผมปลงใจหน่อยชีวิตคนเราไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนแม้แต่เส้นผมมันยังไม่แน่นอนเลยตอนนี้มันก็ดำสักพักมันก็กลับกลายเป็นสีขาวนะถ้าบางคนก็น่ารักหน่อยก็สีชมพูนิดนึงโยมนะแต่ว่าก็ สุดท้ายแล้วก็ขาวสกุเหมือนกันหมดเลยนะไม่มีใคร นะอันนี้ไปได้หรอกไม่มีใครล่วงพ้นความดำไปได้นะหน่อยนี่เห็นไหมวันนี้เราดำเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ต้องขาวให้เราอย่าประมาทในชีวิตเราจงปลงเอาไว้ชีวิตเราไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลยนะสิ่งใดที่ว่าเป็นของเราเรายังเอาไปไม่ได้เลยนะแม้แต่เส้นผมของเรานะที่เคยสวยสดงดงามเราจะไปบังคับมันไม่ให้งอกก็ไม่ได้ไปทาสีย้อมสีมันก็ยังงอกมาเหมือนเดิมนะโยมงอกนะเอางอกผมงอกนะพี่ก็พูดไทยไม่ค่อยจะบ้าเท่าไรนะนี่ นี่ โอ้ดูดูดูนี่โยมเอ้ยนะนี่เราต้องเอาให้สะอาดเนอะเพราะว่าเราเป็นคนสะอาดนะ หน่อยถ้าใครฉันมาม่าตอนเย็นก็หัวก็จะขึ้นขี้กากนะไม่รู้หลวงพี่มีหรือเปล่านะเพราะว่าหลวงพี่ไม่เคยฉันตอนเย็นหลวงพี่ฉันแต่ร้อนๆแบบสุดร้อนๆอะไรอย่างนี้นะแซ่บกิทาโจนะหยีไงลิงเนอะโยมเนอะหยอกเล่นเด้อนะหน่อยเจริญพรเด้อแค่นี้ก่อนนะจ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวหลวงพี่ไปล้างหัวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าสะอาดหรือเปล่า